สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินหมกปลาดุก จินหมกเองเลยจ้า นี่ แต่ว่าจินบ่ได้เฮ็ดวิธีเบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มีหมูทอดนำเด้อพี่น้อง หมูทอด ไก่ทอด แหนม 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 เอาไว้นี่แหละเนาะจ้าเนาะ นี่ เห็นอยู่หรอกเนาะ นี่มีหมูทอด มีแหนม แล้วก็มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มกระติบคือเก่า เพิ่นนึ่งเอง มา แซ่บๆ นำกันเลย นี่คือหมกปลาดุกจินทำเอง <laughs> มาพี่นะ มีบักแตงนำอ่ะพี่น้อง แตง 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 มาเลย มากินข้าวนำกันจ้า นี่หมูทอด หมูทอด มีแหนม มีแหนม แหนมหมู แซ่บด้วยจ้ะ นี่ก็เป็นหมูทอด หมกใส่ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาวแล้วก็ผักกะหล่ำ แซ่บพี่น้อง มากินนำกัน หมกเองมื้อนี้ โอ้ย แซ่บคัก เนื้อต่อนปลาดุก ใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเหนียวอ่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวที่เฮาแช่แล้วอ่ะ สุดยอดเลย หอมผักชีลาว มีปลาดุก ปลาดุกแล้วก็กินพริกนำ กิน แซ่บ แซ่บแฮงเด้บัดนี้ เฮ็ดเองเลย ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอม ผักชีลาว เนื้อปลา ใส่แป้งข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งอะ เอามาตำ เนี่ย ปลาหลายๆ ชิ้นเลยพี่น้อง นะ แซ่บ เนี่ย นี่เลย โอ้ย แซ่บ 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 กว่าสิได้กินต้องไปหาใบตอง ไปซื้อใบตองมา เพราะว่าอยากกินนะจ๊ะนะ ก็ไปซื้อใบตองมาแล้วก็มาเฮ็ด <laughs> แต่ว่าจินบ่ได้เฮ็ดวิธี อันนี้หางปลาดุก โอ้ย ปลาเปื่อยดีเสียเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮง หอมผักชี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำเครื่อง แล้วเอามาหมักใส่ปลา สีอันอยู่ในใบตองมันก็เลยเป็นสีเหมือนใบตองหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ทำเองแซ่บเองเลยทีนี้ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน เฮ็ดแล้วก็กินเลยพี่น้อง เพิ่งสุก หมูทอดก็มี กับข้าวหลายอย่างเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยปลาดุกเด้อจ้ะเนี่ย กินกับกะหล่ำ ผักชี โอ้ย คักขนาดเลยนะ โอ้ย โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆเลย แหนม แหนมย่าง ใส่แบบแป้งข้าวเหนียวเนาะ เป็นข้าวเหนียวแช่นั่นแหละ แป้งข้าวเหนียว จะเหนียว เนี่ยปลาดุกพี่น้อง เนื้อเน้นๆเลย อ่ะ เนี่ยเนื้อปลาดุก ใส่พริกหลายๆ เผ็ดๆ แซ่บๆเลย ปลา ปลาดุกมันหมกแซ่บอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ เนื้อปลา จินนึกอยากมาโดนแล้ว จินก็ซื้อมากิน ทีนี้เฮ็ดกินเองเลย สะใจไปเลย เนี่ยปลาดุก เนื้อ โอ้ย แซ่บหลาย มีแต่แนวแซ่บ หมูทอด แหนม ไก่ อิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินหมกปลาดุก โอ้ย สุดยอดเลย แซ่บๆ หอม อันหยังก็ผักชีลาว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องหอมๆ เลย สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบ แล้วก็จั่งใดขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย